สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวออนไลน์นะครับ การหาเงินออนไลน์นี่มัน มีเยอะเหลือเกินนะครับ วันนี้ผมจะมา เสนออีกหนึ่งวิธีในการหาหาเงินนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เหมาะกับช่วงโควิดนะครับ คือ work at home ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็นั่งดู YouTube นี่นะครับ ก็ได้ตังค์ ทีนี้ได้ตังค์ยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มแรกเนี่ยคือผม มีคนส่งลิงก์มานะครับ ผมก็เลยลองสมัครดูนะครับ นี่ครับ ก็ส่งลิงก์มันให้เนี่ย เว็บนี้ชื่อเว็บ Alipay อันนี้พอได้ลิงก์มาเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปดูก่อนนะครับ ปึ๊บ ครับ เนี่ยมาแล้วครับ เว็บ AdReplay นะครับ ก็คือเว็บที่ ให้ดูวิดีโอ YouTube นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็น เงินให้เรานะครับ ซึ่ง เป็นรายได้นั่นเองนะครับ สามารถถอนออกเป็นเบอร์บัญชีผ่าน True Wallet ก็ได้นะครับ นะครับ ในนี้ก็จะรวม วิดีโอ YouTube คือจริงๆได้มาจากไหน ก็คือเว็บนี้เขาเอาไปให้พวกยูทูบเบอร์นะครับ เอามาโฆษณา เอาคลิปของเขามาโฆษณาในเว็บนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นตรงนี้นะครับ มีชมวิดีโอนะครับ เมนูข้างขวามือนะครับ ตอนนี้ ยังไม่มีอะไร ถ้าผมสมัครแล้วมันจะขึ้นอยู่แถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสมัครดู สมสมัครก็ตรงนี้ครับ ไม่ยาก ตรงนี้ ก็สังเกตลิงก์ดีๆนะครับ อันนี้จริงเห็นไหมครับ ลิงก์ที่มีตัวเลขนะครับ ส่งมา เราคลิกมา ลองคลิกใหม่ดูก็ได้นะครับ อันนี้เขาส่งมาให้นะครับ คลิกปุ๊บ มันจะขึ้นมานี่ครับ มี รหัส reference อยู่นี่นะครับ เราก็คลิก สมัครสมาชิกเลยนะครับ ตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้ว จริงๆถ้าสมัครนะครับ สมัครด้วย Facebook จะง่ายกว่านะครับ สมัครสมาชิกใหม่ตรงนี้นะครับก็กดตรง Facebook ตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บมานะครับ อันนี้คือหน้าที่ให้เราสมัครนะครับ ต้องอ่านคำแนะนำก่อนนะครับ ก็คือเนี่ยครับที่สำคัญ หากคุณเรียกเก็บเงิน คือปกติ เว็บนี้เขา ไม่ให้ผู้แนะนำไปเก็บตังค์นะครับ เป็นการสมัครสมาชิกฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์สักบาทนะครับ ข้อแรก ข้อที่สองก็คือ หน่วยเงินของ AdReplay เนี่ย ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งจุดศูนย์แปด เท่ากับหนึ่งบาทแปดสตางค์นั่นเองนะครับ อันนี้คือหน่วยเงินของเขานะครับ แล้วก็การถอนนะครับ ถอน ธนาคารนะครับ ธนาคารไหนก็ได้นะครับ ธนาคารในประเทศไทยนี่แหละ นอกประเทศไม่ได้นะครับ แล้วก็ใช้ True Wallet ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วยอดถอนขั้นต่ำเนี่ย ดีมากเลยครับ แค่ สิบสอง บาทนะครับ เห็นไหมครับ ผ่าน True Wallet นะครับ ระยะการถอนนะครับ ปกติก็คือ ถอนปกติ เจ็ด วันนะครับ ถอนด่วนได้สอง สองวันก็ได้เลยนะครับ โดยมีเวลานะครับ ไม่เกิน หกทุ่มนั่นเอง ยี่สิบสามจุดห้าเก้า นะครับ อันนี้ต่อมาก็คือการสมัครและกรอกข้อมูลแล้วครับ ข้อหนึ่งนะครับ ดูข้อหนึ่งให้เราดูที่ภาพนี้ครับ แล้วก็พิมพ์ไปครับ ระวัง ระวัง เนาะ ภาษาไทยไปไหนเนี่ย ระวัง เรียบร้อยนะครับ ระวังมิจฉาชีพหลอกโอนเงินนะครับ ซึ่งเว็บนี้เป็นเว็บฟรีนะครับ ก็ไม่ให้เก็บตังค่าสมัครนะครับ ส่วนข้อที่สองเนี่ยคลิกเลยครับ คลิกตรงเลือกนะครับ ก็ต้องตอบว่าฉันไม่ได้ถูกเรียกเก็บเงินนะครับ ข้อสามก็ กดเลยครับ หน่วยเงินนะครับ คือเหมือนเป็นการทำความเข้าใจข้อตกลงนะครับ ว่า หน่วยเงินหนึ่งบาท ศูนย์จุดแปด สตางค์อะไรเงี้ย คือบาทไทยนะครับ ช่องทางนะครับ ถอนก็ถอนบัญชีธนาคารนะครับ อันนี้ก็ถอนขั้นต่ำ สิบสอง บาทนะครับ ข้อหก ข้อสุดท้ายนะครับ การถอนปกติถอนด่วน เสร็จแล้วก็ คลิกตรงนี้ได้เลยครับ สมัครสมาชิกผ่าน Facebook ตัวนี้ผมล็อกอิน Facebook ไว้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อที่ให้มันลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ กดสมัครเลยครับ ปั๊บ นี่มาครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้า Facebook นะครับ ก็จะรอสักครู่นะครับ อ่า โอเค เรียบร้อย ให้ดำเนินการต่อชื่อ Facebook นี้ใช่ไหม ก็โอเคนะครับ ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ได้รับของขวัญด้วยนะครับ คืออะไรไม่รู้ เดี๋ยวลองกดดูก่อน อยู่ไหนนอตรงนี้ครับ เปิดกล่องของขวัญอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ขวามือนะครับ ตรงนี้ เปิดเลย ได้อะไรมานะ กล่องของขวัญนะครับ กล่องของขวัญ หนึ่งกิจกรรมค่าขนม กล่องของขวัญสามารถ หาได้จากกิจกรรม แฟนเพจนะครับ การเข้าใช้งานเว็บไซต์ต่างๆ จะได้รับกล่องของขวัญหนึ่งกล่อง โอเค เราได้อะไรมานะวิธีเล่น เปิดกล่องเลยครับ นี่ครับ นี่เราได้กล่องมาแล้วหนึ่งกล่อง เปิดเลยครับ รอสักครู่นะครับ ดูตรงนี้ครับ อ่าได้ค่าขนมมา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทนะครับ ก็โอเคนะครับ เงินฟรีครับ ไม่มีใครให้เราฟรีๆหรอก อ่ะทีนี้เรามาดูหน้าแรกกันเลยนะครับ เราสมัครเสร็จแล้วมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ปุ๊บข้างบนนี้ก็จะเป็นเมนูทั่วไปนะครับ มีชมวิดีโอเรื่องน่าสนใจอะไรต่างๆบะบะบะนี่เราไม่สนใจนะครับ เราสนใจแค่ว่าเราจะหาเงินได้ยังไงนะครับ มีแนะนำเพื่อนได้ด้วยครับเนี่ยแนะนำยิ่งแนะนำยิ่งได้นะครับ อันนี้ตรงกลางก็โฆษณาของเขานั่นเองนะครับ เมนูขวามือนะครับ ขวามือตรงนี้นะครับ ก็จริงๆก็เหมือนข้างบนนะหน้าแรกก็เอาลงมาทาง ทางขวานะครับ เมนูที่ใช้จริงๆก็เนี่ยครับชมวิดีโอตรงนี้นะครับ นี่คือชมวิดีโอนะครับ อันนี้คือมันจะนับตังค์แล้วเดี๋ยวเรากดไปอีกทีหนึ่ง ที่เหลือก็ถ้าใครสมัครแล้วก็ลองเล่นดูนะครับ ไม่ยาก แต่จริงๆผมสนใจแค่นี้ผมจะดูวิดีโออย่างเดียว นะครับ เสร็จแล้วถ้าเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะมีพบข้อมูลผู้ใช้ตรงนี้เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น Facebook ผมนะครับ ตรงนี้นะครับ มีรูปนกยูงอยู่นะครับ แล้วก็มีชื่อนะครับ ชื่อนี้นะครับ แล้วก็มีรหัสผู้นำผู้แนะนำก็คือตรงนี้นะครับ สามารถที่จะ Copy นะครับ เลขตัวนี้นะครับ ไปส่งต่อได้เลยนะครับ สมมติว่าผมจะส่ง ส่งให้คนอื่นนะครับ ก็ เลือกอีเมลเลยไปส่งไปแนะนำคนอื่นนะครับ นะครับเลขของเราคือเลขนี้นะครับ สองศูนย์สามห้าศูนย์หนึ่ง นะครับเลข สมาชิกนะครับ ก็ copy ลิงก์นี้มาครับ ให้แก้เฉพาะเลขข้างหลังนะครับ สองศูนย์สาม ห้าหนึ่งศูนย์นะครับ ทำไมลบเท่ากับไปด้วยนี่นะครับ refer เท่ากับนี่ครับสองศูนย์สามห้าแปดศูนย์ เดี๋ยวลองเรา copy ไปก่อนนะครับไป เข้าที่เว็บไซต์ตรงไหนก่อนก็ได้นะครับเพื่อให้มันเป็นลิงก์ ที่ถูกต้องจริงๆนะครับคือเช็คเช็ครอบหนึ่งนะครับ ครับกดบวกขึ้นมานะครับ เดี๋ยวก็วางลงไปเลยครับเพจนะครับหรือว่าวางนะครับวางลงไปลิงก์เมื่อกี้นะครับนี่ครับ เรากด enter ทีหนึ่งนะครับปุ๊บ อ่า สองศูนย์สามห้าหนึ่งศูนย์นะครับเห็นลิงก์ refer ของเราตรงนี้ไหมครับ copy เลยครับ เสร็จแล้วก็ไปที่เมลนะครับ แล้วก็ลบของเก่าออก แล้วเราก็วางไปนี่ครับได้ลิงก์เรามาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่งไปได้เลยครับ นี่ผมจะ นี่ครับ ส่งนะครับมียอดสะสมตรงนี้ด้วยนะครับ มีให้ดูเยอะแยะเลยนะครับนี่ผมก็จะเริ่มทำงานแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ มีเงิน ใช้เยอะๆกับแอปนี้นะครับ ผมก็ผมจะเริ่มทำงานผมแล้วผมก็เปิดชมวิดีโอนะครับ มันก็จะขึ้นวิดีโอขึ้นมานะครับคือเราต้องคลิกเองด้วยนะครับ ก็ห้ามใช้เออใช่มันมีโปรแกรมข้อตกลงอยู่นะครับ ห้ามใช้โปรแกรมอะไรต่างๆนะครับช่วยดูนะครับไม่งั้นเขาจะ ล็อกรหัสสมาชิกถาวรนะครับ แล้วก็ user เนี่ย ก็คือแนะนำสมัคร เฟซหนึ่งต่อหนึ่ง user นะครับ จะมีข้อห้ามอยู่นะ นี่ เข้ามา Facebook Fanpage แล้วนะครับ อ่ามีอีกอย่างหนึ่งครับ สำหรับยูทูบเบอร์นะครับ สามารถที่จะเอาวิดีโอมาโฆษณาในเว็บไซต์นี้ได้ด้วยนะครับ โดยการนี้ครับ กดคลิกตรงนี้ครับ เพื่อที่จะเข้าไปที่ หน้าแฟนเพจนะครับ แล้วก็ส่งข้อความไปที่ แอดมินนะครับ นี่ครับ พอกดส่งข้อความปุ๊บ ก็จะเจอนะครับ นี่ครับ สมัครสมาชิกยังไง ถอนเงินยังไง ค่าบริการยังไงนะครับ แต่เราจะ ลงสมัคร ลงโฆษณา YouTube นะครับ มันก็จะเด้งรีพายขึ้นมา อ๋อ นี่นะ รายละเอียดลองไปดูแล้วกันอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะ ใส่เขาเรียกอะไรนะ รหัสประจำตัวของเราครับ username ก็คือ ตัวนี้นั่นเองนะครับ Copy นะครับ คลิกลงไปว่าเนี่ยเรารหัสนี้นะเราต้องการลงโฆษณาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะตอบกลับเรามาเองอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตไปดู วิดีโอก่อนนะครับ จริงๆอัตราค่าโฆษณาก็ไม่แพงนะครับคลิกละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทนะครับ เนี่ยครับดูรายละเอียดตรงนี้ได้ครับ เนี่ยเพิ่มยอดวิวยอดโฆษณาเนี่ยครับ คือเติมเงินขั้นต่ำเติมเข้าไปในระบบก่อนผ่าน True Money ก็ได้ร้อยหนึ่ง แล้วก็เอาคลิปมาลงนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย นี่ครับค่าบริการอยู่นี่ครับ คือคิด คิดผู้ชมนะครับเรทนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาท ก็คือหนึ่งสตางค์นะครับต่อนาที ต่อครั้งเนี่ยครับต่อคลิปต่อครั้งใครดูหนึ่งครั้งนะครับ เราจะต้องจ่ายให้ทางเว็บ แอดเพย์ แอดเพย์เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หนึ่ง สตางค์นั่นเองนะครับนาทีละหนึ่งสตางค์นะครับหรือชั่วโมงละหกสิบบาทนะครับ เอ๊ะใช่ไหมนาทีละหนึ่งสตางค์ ชั่วโมงละสามสิบหกบาทนะครับ ถูกมากนะครับ โอเคครับอันนี้ก็ แนะนำเพียงเท่านี้นะครับขอให้เพื่อนๆสนุกนะครับผมขออนุญาตดูวิดีโอครับเปิดค้างเปิดทิ้งไว้นะครับ คือวิดีโอดูไปแล้วเนี่ยมันจะหยุดนะครับ นี่ครับ กดเข้าไปเลยครับ พอมันหยุดเราก็ต้องมาค่อยกดทีละคลิปทีละคลิปทีละคลิปนี้ไปนะครับ เพราะว่าอันนี้คือเขาต้องการให้ YouTube รู้ว่าเราดูจริงๆ อันนี้ครับปุ่มตรงนี้ครับ เริ่มเล่นวิดีโอให้กดตรงนี้นะครับ ปุ๊บวิดีโอมันก็จะรันไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เวลามันก็จะรันไปใช่ไหมตรงนี้นะครับ นี่เงินของเราที่มีอยู่นะครับ ถ้าดูจบแล้วจะได้สองสตังค์นะครับ ก็ ถือว่า โอเคครับ เงินฟรีดู YouTube นะ ใครชอบดูเนี่ยครับ มาดูในนี้ดีกว่า คือเปลี่ยนที่ดูครับ เปลี่ยนที่ดูจากดูผ่าน YouTube ก็มาดูผ่าน แอดรีเพย์เงี้ย สุดยอดครับ ขอบพระคุณมากครับวันนี้ บ๊ายบายครับ